Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่าคนในออฟฟิศที่แบบนิสัยอันตรายอ่ะประเภทที่อันตรายเนี่ยมันมีกี่ประเภทนะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราจะระวังตัวยังไงได้บ้างนะครับเพื่อไม่ให้เราเป็นเพื่อให้เราเป็นคนที่นิสัยน่ารักน่าคบนะครับ กลุ่มที่1นะฮะ คือพวกชอบเมาท์ชอบนินทา นะครับ คนพวกนี้ชอบพูดถึงเรื่องส่วนตัวของเพื่อนร่วมงานนะครับ ซึ่ง เอางี้นะ 100% toxic หมดนะครับการนินทาคนใน toxic หมด นอกจากกรณีที่คุยกันในประเด็นที่มัน เป็นประเด็นที่ทำให้เกิด การพัฒนาอะไรบางอย่างขึ้น ซึ่งอะไรเขาไม่เรียกนินทา เขาไม่เรียกนินทา ไอ้อย่างอื่นอะสร้างความแตกแยกคนนั้นพูดถึงเธอแบบนี้นะคุณอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องของการ นินทาเมาส์ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ดีเลย เพราะว่า มันเป็นการจุดเชื้อไฟ แล้วในความเป็นจริงเวลาผมลงไป ดูเรื่องนี้จริงๆนะเวลามีเรื่องเนี่ยนะฮะคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นเนี่ย เวลาไอ้คนเล่าอ่ะมันเล่าฝั่งที่ตัวเองดูดีไง ทุกคนอ่ะนะฮะแล้วก็เหมือนกับ ไม่เล่าอีกฝั่งหนึ่ง มันก็เลยฟังดูกลายเป็นเรื่อง ที่ ไอ้ฝั่งที่ถูกนินทาก็คือดูแย่ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อันตรายที่สุดหากคนตกอยู่ในกลุ่มคนประเภทนี้ก็คือคนรอบตัวเราเนี่ยโอ้โหมีแต่คนช่างนินทาเว้ยนะฮะ ให้รีบออกมากที่สุดเพราะในที่สุดเดี๋ยวบางทีคุณจะซวยด้วยและให้รู้ไว้เลยว่าตอนคุณไม่อยู่เขาก็นินทาคุณเหมือนกันกลุ่มที่2ครับเป็นพวก arrogant นะพวกหยิ่งยโสเย่อหยิ่งนะครับพวกนี้เนี่ยมักดูถูกความคิดของคนอื่นว่าโง่นะฮะ แล้วก็ไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะครับคนอื่นแม่งโง่หมดฉันฉลาดที่สุดนะอันนี้เกิดทำให้เกิดความขัดแย้งและไม่เป็นมิตรแน่นอนนะครับคนประเภทนี้ก็คนไม่ค่อยชอบหรอกแต่ตัวเองไม่รู้เจ้าตัวมักจะไม่รู้ นะครับอันนี้เป็นอันที่ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเก่งอะไรมากๆนะฮะมันจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันใช้ความเป็นไปได้นะเพราะว่าคนเก่งๆบางคนหลายคนก็ไม่เป็น ที่เราจะ arrogant เราจะเย่อหยิ่งนะครับ อันที่3คือพวกขี้โกงไม่ซื่อสัตย์นะครับรับ kickback อะไรแบบนี้นะฮะ รับ kickback จากซัพพลายเออร์ก็มีนะครับขโมยความคิดคนอื่นนี่ถือว่าขี้โกงนะครับอันเนี้ยส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือไม่ใช่ของเฉพาะเจ้าตัวเองนะของทั้งบริษัทเลยอันนี้อันตรายมากเช่นกันเพราะคนมันจะแบบ มันจะรู้สึกว่าที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศของความไม่ซื่อสัตย์นะครับอันที่4คือพวกที่มีความก้าวร้าวนะครับอันนี้อาจจะเป็นการใช้คำพูดส่วนใหญ่เป็นการใช้คำพูดนะฮะ หรือเข้าค่าย harassment นะฮะ ใช้คำพูดโจมตีเรื่องบุคลิกเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับงานอ่ะประเภทแบบ แบบ ข่มขู่ ถ้าเกิดผมเคยมีกรณีหนึ่งนะนานมากแล้วนะฮะนี่สมัยแบบอยู่แบบ ทำโรงงานอะไรเงี้ยนะมันมีกรณีแบบคนมัน ขู่กันว่าจะเอายกพวกมาทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยมีนะฮะเคยมีเคสก็ต้องไล่ออกเลยพวกนี้ต้องไล่ออก ข้อที่ 5 พวกนี้อันตรายเกือบจะที่สุดแล้วผมว่าคือพวกบ่อนทำลายสร้างความแตกแยกนะครับอันนี้คือตั้งใจสร้างความแตกแยก ไปบอก A บอกว่าเฮ้ย B นั้นพูดถึงนายไม่ดีนะไปบอก B ว่า A พูดถึงนายไม่ดีนะแล้วไปบอกอีกคนคือนึกออกไหมฮะสร้างความแตกแยกยุยงนะครับ ยุยงให้เกิดการแตกความสามัคคีกันในทีมนะครับ ข้อที่ 6 พวกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคือไม่สนใจส่วนรวมไม่ช่วยเหลือผู้อื่นไม่อะไรทั้งนั้นนะครับงานฉันคนเดียวเท่านั้นที่จำเป็นจะต้องเสร็จงานคนอื่นช่างหัวมันนะครับอันนี้ก็ส่งผลเสียต่อแน่นอนเพราะเราต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นเป้าหมายด้วยกันนะครับ ข้อที่ 7 คือพวกที่ไม่รับผิดชอบทำงานไม่ได้มาตรฐานอันนี้คือทำงานเสร็จอย่างเดียวไม่สำเร็จ คนอื่นต้องแบกภาระเพิ่มขึ้นงานที่ส่งมาไม่ครบถ้วนนะครับมีปัญหานู่นนี่ต่างๆนานานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้นการมีคนเหล่านี้ในออฟฟิศหรือถ้าเราตกเป็นคนในหนึ่งกลุ่มแบบนี้ในออฟฟิศแล้วมีคนคอมเมนต์เรานะฮะมีคนให้ feedback เราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันเป็นการลดผลิตภาพขวัญกำลังใจและความพึงพอใจในการทำงานของทีมโดยรวมนะครับอันเนี้ย ต้องคอยสังเกตกันดูแล้วคอยเตือนกันได้นะครับ ในบางอย่างเนี่ยนะบางทีเนี่ย ก็จะมีคนมาเตือนผมบอกว่าเฮ้ยพี่ อันเนี้ยพี่แม่งเหมือนกับมีความ แบบไม่ฟังคนอื่นอะไม่ฟังคนอื่นเหมือนแบบอันนี้ไม่ดีเขาก็เตือนเราก็โอเคเราก็จะพยายามฟังคนอื่นมากขึ้นทีนี้เวลาเราเตือนใครเนี่ยนะครับก็ต้อง expect ไว้นิดนึงว่าเฮ้ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้ด้วยทันทีเนาะเพราะว่าบางทีคนเรามันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนได้นะฮะ มันก็จะช่วยมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามีของแจกด้วยนะฮะสำหรับท่านที่ ชมของเราทาง YouTube นะครับลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคนประเภทไหนในที่ทำงานหรือว่าถ้าเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีที่คุณอยากเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรา ให้ไป2อันเลยนะเผื่อจะไปใช้เพื่อนด้วยเป็น Sunlution นะฮะศรีจันทร์ Sunlution นะครับอันนี้เอาไป รางวัลหนึ่งเราให้2อันเลย2หลอดเลยนะครับมี10อันนะครับมาคอมเมนต์กันนะครับแล้วเดี๋ยวสมมูลจะเลือกผู้โชคดี ประกาศใน YouTube Community สัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast Presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กเบาบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย